น้องดัชเตรียมเข้านอนแล้วนะคะ แต่ก่อนเข้านอนเดี๋ยวเราจะมาอ่านนิทานกันนะครับ
ผี
วันนี้น้องดัชจะเอาเรื่องผี เดี๋ยวเลือกเรื่องที่น่ากลัวน่ากลัวเลยนะครับลูก
ช่อง Dutch Kung เองครับ เพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับ
วันนี้น้องดัชเลือกเรื่องอะไรนะ
โรงพยาบาลร้าง
โรงพยาบาลร้างในประเทศไหนลูก
ประเทศ
เกาอะไร
อินเดีย เกาหลี
เกาหลีเหนือหรือเกาหลีใต้
เกาหลีใต้
เกาหลีใต้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะน่ากลัวแค่ไหน
แม่ครบตัวนี้ที่น่ากลัวจังเลย
เดี๋ยวอันนั้นไว้เล่าวันหลังนะครับ วันนี้เอาเรื่องโรงพยาบาลก่อนนะครับลูก
อันนี้เชื่อ
นี่โรงพยาบาลร้างแห่งเกาหลีใต้นะครับ เดี๋ยวแม่จะอ่านให้ฟังนะ ทุกคนคงเคยเห็นตึกร้างกันมาบ้าง หนูเคยเห็นตึกร้างไหมครับ เคยเห็นมันมีคนอยู่ไหมตึกร้างอะ ไม่มีใช่ไหม แล้วรู้สึกไหมว่ามันเก่าทรุดโทรมไม่มีคนอยู่มันน่ากลัวไหมลูก ทำให้มันดูหลอนเนาะเพราะมันจะเก่าแล้วก็ไม่มีใครอยู่เลย
น่ากลัว
แม้แต่ในตอนกลางวันก็ยังดูน่ากลัวนะ แล้วถ้าตึกร้างที่เห็นเนี่ยเคยเป็นโรงพยาบาลเก่า ซึ่งยังไงก็ต้องเคยมีคนตายอยู่ที่นั่น ความน่ากลัวจะยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกแค่ไหน มาลองฟังกันนะครับลูก
<laughs> เออ
โรงพยาบาลจิตเวชคนจีอัมในประเทศเกาหลีใต้
อุ้ย
คือสถานที่ดังกล่าว ก่อนจะกลายเป็นโรงพยาบาลร้างมีคนเล่าว่า ที่นี่เคยเป็นสถานรักษาผู้มีอาการป่วยทางจิต มีคุณหมอ พยาบาล และคนไข้ที่มารับการรักษามากพอสมควร แต่โรงพยาบาลก็ต้องปิดตัวลง เนื่องจากกิจการมีปัญหา แต่กลับมีข่าวลือออกมาว่า เจ้าของโรงพยาบาลหนีไปอยู่อเมริกา ตอนทางการมาตรวจสอบ เรื่องที่มีคนไข้ตายปริศนาในขณะรักษา จากนั้นก็มีข่าวลือชวนหลอนอื่นๆตามมาอีก ไม่ว่าจะเป็นข่าวที่ว่าเคยมีหมอและนางพยาบาลตายโดยไม่รู้สาเหตุ หรือเจ้าของเป็นโรคจิตถึงขนาดจับคนไข้มาทรมานเล่น จนปัจจุบันเมื่อกลายเป็นโรงพยาบาลร้าง ก็ยังมีคนลือว่าได้ยินเสียงร้องโหยหวนดังออกมา และเห็นดวงวิญญาณล่องลอยวนเวียนอยู่แถวนี้บ่อยๆ เคยมีคนลองเข้าไปสำรวจภายในนั้นแล้วพบว่า ห้องตรวจรักษาแต่ละห้องถูกทิ้งร้างไม่มีใครมาดูแล เอกสารต่างๆก็ถูกทิ้งไว้อย่างนั้น เช่นเดียวกับเครื่องมือต่างๆที่โดนสนิมเกาะจนผุพัง ความรกร้างนี้เองที่ทำให้สถานที่แห่งนี้ดูน่าสะพรึงกลัวราวกับฉากในหนังผี แต่ถึงบรรยากาศจะชวนขนลุกแค่ไหน ก็ยังมีพวกตากล้องและพวกนักล่าผีมาท้าพิสูจน์เพื่อค้นหาผีในโรงพยาบาลนี้อยู่เป็นประจำ อยากไปไหมครับลูก หนูเริ่มกลัวไหม เอาอีกเรื่องนึงไหมครับ
ครับ
เรื่องโรงพยาบาลร้างจบแล้วนะ เรื่องที่สองนะครับ น้องดัดเลือกเรื่องเก้าอี้ต้องคำสาป เดี๋ยวแม่จะอ่านให้ฟังนะ
เขามีหนูกลัวที่บ้านนั้นด้วยกัน
เริ่มกลัวแล้วเหรอลูก
ใช่ไง เอ้ย
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเก้าอี้ที่คุณเคยนั่งเป็นประจำกลับกลายเป็นเก้าอี้ต้องคำสาป นี่คือเรื่องราวอันน่าขนลุกของเก้าอี้บัสบี ที่ล่ำลือกันมานานกว่าหลายศตวรรษว่า หากใครนั่งเก้าอี้ตัวนี้จะต้องตายอย่างเจ็บปวด แต่เดิมมันถูกตั้งอยู่ในโรงแรมของชายขี้เมาชื่อทอมัส อัสบี และเป็นแค่เก้าอี้ไม้ธรรมดาที่นายทอมัสรักมาก แต่ความอาถรรพ์เกิดขึ้น หลังจากที่เขาเดินโซเซกลับโรงแรมด้วยความเมา และพบพ่อตาของตัวเองนั่งรออยู่บนเก้าอี้นั้น ทั้งสองทะเลาะมีปากเสียงกันรุนแรง ทอมัสจึงฆ่าพ่อตาและเอาศพไปทิ้งไว้ในป่า เมื่อลูกสาวเห็นพ่อหายตัวไป เขาก็ไปแจ้งตำรวจ จนตำรวจตามหาจนพบศพ ทอมัสถูกตัดสินให้ตายด้วยการแขวนคอ ก่อนตาย เขาได้เดินกลับไปนั่งเก้าอี้ และสาปแช่งขึ้นมาอย่างโกรธแค้นว่า หากใครนั่งบนเก้าอี้ตัวนี้ จะต้องตายอย่างเจ็บปวดเหมือนเขา คำสาปของเก้าอี้นี้เกิดขึ้นครั้งแรก เมื่อคนกวาดปล่องไฟของโรงแรมนั่งพักที่เก้าอี้ แล้ววันต่อมา ร่างของเขาถูกพบเป็นศพ ใกล้กับบริเวณที่ทอมัสถูกแขวนคอตาย ความอาถรรพ์ยังไม่จบเท่านี้ เพราะยังมีนักบินของกองทัพ ประสบอุบัติเหตุรถชนกับต้นไม้ หลังจากที่นั่งเก้าอี้ต้องคำสาปไปเพียงไม่กี่ชั่วโมง ส่วนคนงานก่อสร้างมานั่งพักกินข้าวบนเก้าอี้ ก็ลื่นตกจากหลังคาและคอหักตาย แรกๆเจ้าของโรงแรมก็ไม่เชื่อเรื่องนี้ แต่พอมีคนตายมากขึ้นเรื่อยๆ เขาจึงนำมันไปมอบให้แก่พิพิธภัณฑ์ในประเทศอังกฤษ โดยย้ำว่าถ้าไม่อยากให้มีใครตาย ก็ควรเอาเก้าอี้ไปแขวนไว้บนผนัง ให้ผู้เยี่ยมชมทุกคนได้เห็นเก้าอี้ไม้ตัวนี้ ก็ไม่มีใครปีนขึ้นไปนั่งได้ ถึงเวลาจะผ่านมานานเกือบ300ปี แต่เก้าอี้ต้องคำสาปก็ยังคงถูกแขวนอยู่แบบนั้น แม้มีบางคนอ้อนวอนขอนั่งบนเก้าอี้ แต่เจ้าของพิพิธภัณฑ์ก็ไม่ให้นั่งเอาแต่ปฏิเสธ อาจเป็นเพราะว่าเขาไม่อยากเห็นใครตายด้วยคำสาปนี้อีกแน่ๆ น้องดัชอยากไปดูไหมครับที่พิพิธภัณฑ์ในประเทศอังกฤษ
ไหนอ่ะ
เราไปลองนั่งกันไหม ทำไมอะลูก กล้านั่งไหม ถ้านั่งแล้วจะเป็นยังไงครับ
ตาย
เพราะว่าเจ้าของเก้าอี้เขาสาปแช่งเอาไว้ใช่ไหม จบแล้วนะครับ เรื่องที่2ง่วงหรือยังครับ
ไม่โก้เท่าไหร่
ไม่ค่อยง่วงหรอ แต่ถึงเวลาต้องนอนแล้วนะครับ เพราะพรุ่งนี้ไปโรงเรียน โอเคไหม ไปนอนหลับบอกลาเพื่อนๆก่อนลูก
เพื่อนๆชอบกันไหมคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ